สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมนะคะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะ วันนี้เราจะมาอัปเดตพลังงานกันนะคะว่าเอ๊ะความรักที่ไม่ชัดเจนของเราที่มีอยู่ในตอนนี้เนี่ยเขากำลังคิดเขากำลังรู้สึกยังไงเขาจะทำยังไงนะคะแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นพลังงานในเชิงสุ่มเนี่ยมันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะออมแนะนำว่าดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดและพลังงานก็ดันสลับข้างกันได้ด้วยอีกต่างหากนะคะชาวธาตุลมคนไหนรักกันชอบกันอย่าลืมสนับสนุนช่องนี้นะคะใต้คลิปนี้นะคะจะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่สามารถที่จะโอนมาโดยตรงได้เลยจะแปะสลิปหรือไม่แปะอันนี้แล้วแต่เลยนะคะหรือว่าจะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะหรือว่าจะช่วยกันส่ง Super Thanks ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะผลิตภัณฑ์สายมูนะคะเซรั่มและสบู่หน้าทองตอนนี้จัดโปรมีโปรแถมสีผึ้งปฐมังหน้าทองนะคะใครอยาก สนใจนะคะผลิตภัณฑ์สายมูของออมก็ใต้คลิปนี้จะมีลิงก์ให้กดเข้าไปเยี่ยมชมกันก่อนได้นะคะแล้วก็ดูดวงส่วนตัวก็มี LINE แอดเข้ามาสอบถามคิวได้คิวไม่ยาวเลยทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนี้หมดแล้วนะคะมีพร้อมสับเข้าไปหาอ่านนะคะแล้วก็เยี่ยมชมนะคะหรือว่าจะสนับสนุนอุดหนุนกันทุกช่องทางได้หมดเลยยังไงออมก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับชาวธาตุลมคนไหนก็ตามที่สนับสนุนอุดหนุนกันนะคะ เอาละค่ะชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมก่อนอื่นออมขอเช็คก่อนเลยว่า คลิปนี้เป็นของคุณหรือเปล่านะคะด้วยการดูพลังงานหลักของคุณสักนิดนึงนะคะ ชาวธาตุลมที่สถานะไม่ชัดเจนคนที่กดเข้ามาดูช่องนี้พลังงานหลักของคุณคืออะไรนะคะ ตอนนี้เงียบๆกันอยู่หรอ อยู่ในช่วงพักรบพักรักหรือเปล่านะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมจะเป็นลัคนาดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ได้หมดนะคะที่เกี่ยวข้องกับกุมเมถุนและตุลนะ ช่วงนี้คุณพูดน้อยเหรอคุณอ่อนเพลียเหรอสุขภาพไม่ค่อยดีไม่แข็งแรง นะคะ แบบหรือว่ากำลังพิจารณาอะไรบางอย่างอยู่อะเอามองว่ามันเป็นช่วงความสัมพันธ์แบบพักเบรกดูมีความเงียบๆอะอารมณ์เหมือนไม่อยากพูดเยอะหรือฉันอยากพักอะค่ะ ไม่อยากจะพูดเยอะเลยฉันอยากพักอะไรเงี้ย ฉันจะต้องพิจารณาดูให้ดีก่อนนะ อ่ะเรามาดูนิดนึงนะคะว่าแล้วพลังงานหลักของเขาล่ะ ชาวธาตุลมที่สถานะไม่ชัดเจนคุณที่กดเข้ามาดูคลิปนี้พลังงานหลักของเขาคืออะไรนะคะโอ้ เขาเป็นคนแก่อายุเยอะกว่ามากๆเป็นศาสตราจารย์นะคะหรือว่ามีพลังงานในลักษณะแบบ เป็นฤาษีชีพราหมณ์ <laughs> หรือเป็นคนที่นับถือแบบพระป่าพระธุดงค์อะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวกันก็ได้นะคะลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ได้หมดนะคะ The Hermit เป็นผู้คงแก่เรียนเป็นหนอนหนังสือเป็น introvert ชอบปลีกวิเวกชอบอยู่คนเดียวเวลาโฟกัสอะไรแล้วโฟกัสจริงๆเลยนะคะแทบจะหลุดออกจากโลกภายนอก นะคะ เขาอาจจะกำลังแบบสนอกสนใจอะไรบางอย่างอยู่ตามประสาเขาอะทำให้เขาค่อนข้างที่จะปลีกตัวปลีกวิเวกออกมาแสดงว่าคุณกับเขาต่างคนต่างเงียบอะเนี่ย นะแต่พลังงานของเขาไม่แน่ว่าอาจจะยังซุ่มมองคุณอยู่ซุ่มส่องคุณอยู่อันนี้เป็นไปได้อยู่ คนคนนี้มีความเป็นหนอนหนังสือหรือแบบว่ามีความเป็นแบบ nerd nerd มีความรู้แบบเฉพาะทางมากๆอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะเรามาดูนิดนึงซิว่า ชาวธาตุลมที่สถานะไม่ชัดเจนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวธาตุลมเป็นอย่างไรบ้างนะ มีไพ่ชาวมีนนะคะชาวเมษ ชาวพฤษภนะ5ถ้วย แล้วก็ชาวกันเมถุนวันพุธนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งควบคุมอยู่โดยชัดเจนเลย แล้วมันไม่ใช่การที่แบบ ควบคุมแล้วจะควบคุมได้อะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ถูกควบคุมนั้นก็ไม่ค่อยยอมด้วยเอาว่ามันทำให้มีเรื่องแบบค่อนข้างที่จะเสียความรู้สึกกันพอสมควรนะคะออมมองว่าเดิมทีความสัมพันธ์นี้เป็นรักทางไกลเป็นรักที่หันหลังให้กันหรือว่าเป็นรักที่มีระยะห่างพอสมควรเลยนะคะแล้วก็มีความวิตกกังวลนะคะกับสถานการณ์วิตกกังวลกับระยะทางวิตกกังวลกับการที่มันหันหลังให้กันเนี่ยแหละเอาว่ามันดูนิ่งๆกันแล้วแหละมีความอ่านยากมี กำแพงนะคะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูมีความเป็นเผด็จการหรือว่าเป็นนักควบคุมอยู่พอสมควรน่ะ แต่มันไม่ค่อยยอมหรอกไม่ยอมให้ควบคุมง่ายๆหรอก ความสัมพันธ์เนี้ยที่มันเสียความรู้สึกกันไปเพราะมันนิ่ง มันมีอีโก้มันเฉยหรือว่ามันเป็นเรื่องของศีลธรรมคุณงามความดีความเชื่ออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ดูนิ่ง วางเฉยมีอีโก้ ศีลธรรมคุณงามความดีความเชื่อใช่น่าจะเป็นส่วนทำให้เหมือนเสียความรู้สึกกันเหมือนความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ชัดเจนอ่ะมันมีความกังวลเรื่องระยะทางนะ เป็นอารมณ์ที่รู้สึกว่ามันไม่ได้อย่างใจนะความสัมพันธ์นี้มัน ไม่ได้อย่างใจอ่ะมันดูเหมือนจะมั่นคงแต่มันมีเรื่องราวแบบ ต้องกังวล พยายามจะเรียนรู้อยู่ให้เป็นหรือว่าพยายามจะดีลกับสถานการณ์แต่ก็ อดเสียความรู้สึกไม่ได้หรือว่าอดรู้สึกไม่ได้ว่ามันไม่ได้อย่างใจเลยอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ออกแนวถอนหายใจเฮ้ยไม่ค่อยได้อย่างใจเลยฉันก็แบบฉันพยายามแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับธาตุลมบ้างนะคะ สถานะไม่ชัดเจนธาตุลมเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ เขารู้สึกยังไง มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ออมว่าเหมือนเขา จับผิดอยู่ จับตามองหรือจับผิดในความนิ่ง คือก่อนหน้านี้ เขาเคยรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรคอยู่แล้วมันมีระยะห่างมันมีรอยร้าวเหมือนก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยพยายามตามคุณก็ได้ถ้าไม่ใช่เป็นการพยายามตามเนี่ยมันแปลว่าเขาก็รู้สึกอยู่ว่าเฮ้ยมันมีรอยร้าวมันมีระยะห่างมันมีอุปสรรค แล้วเขาพยายามที่จะไม่พูดถึงมันหรือพยายามที่จะเอาปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นซุกซ่อนไว้ใต้พรมนะเป็นนักซ่อนปัญหาเป็นนักแบบ เอาว่าเขาไม่ใช่นักแก้ปัญหา เป็นนักซ่อนปัญหาเป็นนักแบบหนีปัญหาหลบปัญหาอะไรเงี้ยก็แสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขารู้นะคะเขารู้สึกได้เลยว่ามันมีอุปสรรคนะเขารู้สึกได้เลยว่ามันมีรอยร้าวมีระยะห่างนะแต่เขาเลือกที่จะไม่พูดถึงมัน แต่พอสถานการณ์เนี้ยอะสมมติมันนิ่งมันอะไรกันไปก็กลายเป็นมาจับตามองมาจับผิดอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วไอ้อารมณ์ที่เขาจับตามองหรือจับผิดนั่นมันแปลว่าเขายังรู้สึกแบบถึงสายใยอะไรบางอย่างที่มันยังเหนียวแน่นเขายังรู้สึกถึงการปล่อยวางคุณไม่ได้อยู่นะ เขาเรียกว่าเขายังไม่ได้ปล่อยวางคุณไปอ่ะยังจับตามองอยู่อารมณ์ความรู้สึกของเขายังอยากจับตามองว่ายังไงทำไมนิ่งล่ะ นะคะอยากจะรู้เหมือนกันว่าคืออะไรหรออะไรเงี้ยแต่เขาก็แค่ตั้งรับเหมือนดูแล้วไม่ได้เป็นแนวรุก เขาไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะรุกอะไรไงออกแนวรู้สึกว่าอยากจะตั้งรับกับสถานการณ์มากกว่าเราจับตามองจับผิดอยู่ นะคะ มันเป็นโมเมนต์ประมาณว่า ฉันก็ ถ้าเป็นไปได้ก็เหมือนอยากให้ สถานการณ์ดีขึ้นเหมือนกันนะอะไรเงี้ยนะคะความรู้สึกก็อยากให้มันดีขึ้นเหมือนกันนะแต่ว่าฉันก็คงทำอะไรไม่ได้มากนักอะไรเงี้ย แล้วเขาจะทำยังไงขอดูการ take action สิ ธาตุลมที่สถานะไม่ชัดเจนเขาจะ take action ยังไง มีไพ่ชาวพฤษภนะคะ ชาววันจันทร์หรือกรกฎชาวกุม เขาจะ take action ยังไง ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเรื่องแฟนตัวจริงฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเรื่องแบบ พ่อแม่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายหรือว่าพ่อแม่หรือว่าแฟนตัวจริงเนี่ยที่ทำให้สถานการณ์แบบไม่ค่อยดีเลย10 ดาบขึ้นสถานการณ์เนี้ย มันดูแบบดูเละเทะมากๆเลยอ่ะก่อนหน้าเนี้ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันเปิดเผยไม่ได้หรือเปล่า ออมมองรู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่แบบต้องหลบซ่อนซ่อนเร้น เป็นรักในมุมมืด เขาจะ take action ยังไงหรอ อาจจะแบบว่า อยากจะลองเสี่ยงดูอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ จากที่เดิมทีมันเคยแย่ๆพังๆไปเนี่ย ออมมองว่าจริงๆแล้วเขาไม่แน่ใจเลยค่ะว่าเขาควรจะต้อง take action ยังไงหรือเขาควรต้องทำยังไงได้แต่ใช้เซนส์นำทางว่าควรต้องทำยังไงแต่ออมมองว่าเขาอาจจะรู้สึกได้เลยว่าเซนส์ฉันมันบอกว่าให้ฉันลองเสี่ยงดูอีกครั้งหนึ่งเสี่ยงที่จะยังได้พูดได้คุยได้สื่อสาร เสี่ยงที่จะยังทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความรักอยู่เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าการ take action อาจจะมีข้อความมีการส่งข่าวมีการสื่อสารในลักษณะเป็นการแสดงออกทางอารมณ์ความรู้สึกเช่นยังรักยังเอ็นดูยังเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยยังเมตตายังกรุณานะคะยังแบบ take care อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เขาจะ take action ยังไงขอไพ่เพิ่ม ไม่ชัดเจนธาตุลมเขาจะ take action ยังไงขอไพ่เพิ่มก่อน เป็นการ take action ในลักษณะที่ยังต้องการโอกาสค่ะ แต่เขาก็จะเป็นคนที่ยึดติดกับกรอบความคิดของตัวเองพอสมควร มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเอง มีสติ มีเหตุ มีผล มีปัญญา เพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาจะ take action ในลักษณะของการต้องการโอกาสอ่ะ มันจะเป็นในลักษณะแบบ ใช้เหตุใช้ผล เป็นการทำแสดงออกแบบไม่ได้เว้าวอน ไม่ได้เล้าหรือ ไม่ได้ดูแล้วจะมาแบบอ้อนมากอะไรแบบเยอะแยะอะไรเงี้ย นะ อาจจะเป็นการสื่อสารแบบตรงไปตรงมา ชัดถ้อยชัดคำ นะคะ ในทิศทางที่เหมือนจะยังต้องการโอกาสอะไรแบบเนี้ยนะ การ take action น่ะ โอกาสในที่เนี้ยบางเคสคือเป็นเรื่องของการทำมาค้าขายก็ได้นะคะ เรื่องการงานธุรกิจก็ได้เช่นกัน เนี่ยก็จะแสดงออกตรงไปตรงมาพูดตรงๆ แล้วก็แบบไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบมาตามตื้ออะไรมากมายแบบก็ ยังต้องการโอกาสนะ เป็นการแสดงออกแบบคนมีเขาเรียกมีอีโก้ มีศักดิ์ศรี มีการแสดงออกแบบ ใช้เหตุผล ประมาณนี้นะ ใช้เหตุใช้ผล แล้วชาวธาตุลมจะทำยังไงกับเขาคะ สถานะไม่ชัดเจนธาตุลมตัวคุณอะ ตัวคุณจะทำยังไงกับเขา ตัวคุณเองจริงๆก็ยังเหมือนจะมีใจหรือว่ายังห่วงใยอยู่ แต่คุณจะดูค่ะว่าการกลับมาพูดคุยกันในครั้งเนี้ยมันจะได้ความชัดเจนยังไงบ้าง ถ้ามันเป็น friend zone คุณก็คงจะถอยออกมา ถ้ามันเป็นรักสามเศร้าที่ไม่ได้ความถูกต้องชัดเจนคุณก็คงจะถอยออกมา แต่ปฏิเสธไม่ได้นะว่าตัวคุณเองก็เหมือนกับยังเอ็นดูยังเป็นห่วง ยังมีใจให้นะ เอามองว่าตัวเขาเองก็จับตามองคุณใช่ไหมเหมือนจะจับผิดจับตามอง คุณเองก็เหมือนกับ ใช้เหตุใช้ผลเหมือนกัน ในการที่จะดูว่าตกลงมันเป็น friend zone หรือตกลง มันจะชัดเจนในทางไหนได้บ้าง มันเป็น third party ไหมมันอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยว่า ตัวคุณน่าจะแบบ ตัวคุณจะยับยั้งชั่งใจถ้ามันเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้าหรือ third party นะจะค่อยเป็นค่อยไป นะคะ แล้วก็อะไรก็ตามในอดีตที่เคยแบบตั้งแง่ต่อกันนะเอามองว่าเป็นไปได้ว่าคุณก็จะพยายามแบบ อารมณ์อร่วยเหมือนอาจจะเยียวยา อะไรที่มันไม่ดีทั้งหลายอะไรเงี้ยนะความรู้สึกแย่ๆที่เคยมีจะพยายามเยียวยาจะพยายามบรรเทาอะไรอย่างเงี้ย สิ่งไม่ดีในอดีตคุณจะพยายามเยียวยาบรรเทานะคะแล้วก็ คุณจะพยายามค่อยเป็นค่อยไปให้มากที่สุดกรณีรักสามเศร้าเราสามคนหรือ third party คุณไม่ต้องการอยู่ในความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดข้อจำกัดเยอะ นะคะ แบบ ออกแนวสมมตินะถ้ามันเป็นได้แค่เพื่อนเป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นคนคุยหรือเป็นที่ปรึกษาหรือว่ามันต้องช่วยกันทำอะไรอ่ะคุณก็มองว่าดูแล้วมันก็น่าอึดอัดอยู่นะมันก็น่าอึดอัดอยู่นะ คุณจะทำยังไงหรอเอามองว่าคุณน่าจะเอาความสุขตัวเองเป็นที่ตั้ง มันจะเป็นในลักษณะแบบโอเคมันอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ชาวธาตุลมรู้สึกได้เลยว่าฉันต้องค่อยเป็นค่อยไป สิ่งไม่ดีในอดีตใช่ฉันจะพยายามแบบ เยียวยาสถานการณ์หรือว่าอะไรก็ตามที่ไม่ดีในอดีตฉันก็จะพยายามแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปมากที่สุดแล้วก็ รักสามเศร้าเราสามคน third party ฉันก็จะพยายามระงับยับยั้งชั่งใจ จะพยายามประนีประนอมให้มากที่สุด โดยคุณจะเอาความสุขของตัวเองมาเป็นที่ตั้ง แล้วก็วางเรื่องเหล่านั้นน่ะเป็นเรื่องที่แบบ ต้องจัดการแบบ ถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยเป็นค่อยไป นะคะเอามองเห็นตัวคุณเองก็จะมีการ take action ในลักษณะของการ ให้ตัวเองอะทำให้ตัวเองอะมีความสุขมากที่สุดทำให้ตัวเองอะมีความพึงพอใจยังไงก็ได้ให้มากที่สุด แต่ถามว่าคุณทำอะไร ในความสัมพันธ์นี้บ้างไหมเอามองเห็นมันเป็นการ เยียวยาสิ่งไม่ดีอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีก็อาจจะค่อยเป็นค่อยไปช่างมันเถอะหรือเยียวยาอะไรเงี้ย ชาวธาตุลมคุณจะทำยังไงอีกขอเพิ่มนี้ ชาวธาตุลมจะทำยังไง อดทนที่จะ มีการเข้าหาที่ดีนะคะ อดทนในลักษณะที่จะมีการผูกมิตรหรือเข้าหาที่ดีโดยที่แน่นอนถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนไม่ถูกต้องนะคะเป็น friend zone หรือว่า เป็น third party เอาว่าคุณหยุด ความสัมพันธ์นี้แน่นอนเลยอะ แต่ถ้ามันยังต้องข้องเกี่ยวกันคือคุณก็อย่างที่บอกไง อะไรที่มันไม่ดีก็ไม่เป็นไรประนีประนอม แต่คุณอาจจะเอาใจตัวเองออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ถ้ามันยังต้องดีลกันเป็นเพื่อนเป็นอะไรคุณก็คงดีลไปตามเนื้อผ้าโดยที่จะให้ตัวเองแบบ ทำให้ตัวเองรู้สึกพึงพอใจหรือมีความสุขมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะไม่ชัดเจนธาตุลมแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงมีไพ่มังกรมีไพ่วันเสาร์มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์หรอ ออมมองว่ามันไปไหนกันไม่พ้นเพราะว่า มันเป็น connection กันมันเติมเต็มกัน นะหรือบางคนมีหนี้มีสินร่วมกัน นะคะหรือว่ามีห่วงห้องคอเป็นงานเป็นอะไรก็ได้ไงประเด็นน่ะออมรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยังไงยังไงซะมันหนีกันไม่ค่อยพ้นหรอก แนวโน้มความสัมพันธ์ก็เลยอาจจะยังต้องดีลกันเรื่องงานอยู่หรือว่ายังจะได้แบบเฮ้ยกลับมาหันหน้าคุยกันอยู่ นะคะโดยความสัมพันธ์นี้จะเป็นลักษณะแบบปรับความเข้าใจกันหา บางทีเอาเรื่องงานมาบังหน้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะในการที่จะเข้าหากันอะไรเงี้ยหรือว่ามีการปรับความเข้าใจกันแล้วก็น่าจะแรงดึงดูดที่มีน่าจะยังทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ สามารถที่จะยังหาข้อตกลงกันได้อยู่ นะแนวโน้มหรือทิศทางมันดันดีอะแต่ออมมองเห็นไง คือชาวธาตุลมจะค่อนข้างมีพลังงานในลักษณะแบบ save ตัวเอง save ความสุขของตัวเองนะคะแล้วก็ไอสิ่งที่ต้องดีลนั่นน่ะคุณจะแบบเฮ้ยค่อยเป็นค่อยไปถ้อยทีถ้อยอาศัยประนีประนอมอะไรเงี้ยส่วนฝั่งเขาเองก็จะออกแนวแบบ จะยังต้องการโอกาสแบบไม่ได้แสดงออกในเชิงแบบตามจ๋าๆหรือว่าแบบโอ๊ยแบบ มาอ้อนงอขนาดนั้นคือเขาก็จะมีเขาเรียกว่า บุคลิกในเชิง ต้องการโอกาสนี้แบบใช้เหตุใช้ผลแบบเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะ ทิศทางมันก็เลยยังดีนะคะอาจจะได้หันหน้ามาคุยกันหันหน้าเข้าหากัน เพราะว่ามันยังมีแรงดึงดูดต่อกัน แนวโน้มดีนะแนวโน้มดี อ่ะเรามาดูหน่อยค่ะว่าเขามีอะไรอยากจะบอกธาตุลมบ้างค่ะสถานะไม่ชัดเจนธาตุลม สถานะ ที่ไม่ชัดเจนนะคะธาตุลมค่ะ เอ๊ะอันนี้ต้องพูดนิดนึงนะ ในบางเคสเนี่ย จะมีการไปดีลกับคนใหม่ๆนะคะ ในบางเคสเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันจะออกแนวเป็น option แล้วกลายเป็นจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆมาเติมอันนี้ต้องบอกด้วยเหมือนกัน นะดีลกันเป็น option แล้วจะมีคนใหม่มาเติมอีกอันนี้เป็นไปได้เหมือนกัน อ่ะเขามีข้อความอะไรอยากจะบอก <laughs> เขาบอกว่าฉันก็คิดว่าคงเป็นอย่างนั้นแหละแบบที่ออมพูดเมื่อกี้ก็ได้ไง I think so yes นะ เขาบอกว่าเขา เรียกว่าอะไรนะเขาใช้กฎแรงดึงดูดกับคุณด้วยแหละ เขากลัวอะไรเนาะ เขาบอกว่ามีคนรอคุณอยู่อะ they are waiting for you นะไม่รู้เป็นใครเป็นพ่อแม่ชาวธาตุลมหรือเป็นแฟนหรือเป็นอะไร เขารู้สึกได้ว่ามีใครรอชาวธาตุลมอยู่อะนะคะ เขาบอกว่าเขาต้องการชาวธาตุลมตลอดเวลาเลย แล้วเขาก็ขี้หึงขี้หวงมากๆด้วยเอา นะคะแล้วเขาก็มองว่าชาวธาตุลมอาจจะแอบแบบวัตถุนิยมด้วยเป็นพวกวัตถุนิยมนิดนึงบ้าวัตถุอะไรอย่างงี้ คุณต้องการอะไรบอกมาสิอ่ะเขามองว่าชาวธาตุลมอาจจะแบบ เป็นพวกชอบวัตถุเขาก็เลยถามคุณอะต้องการอะไรเงินใช่ไหม <laughs> Pentacles คุณต้องการอะไรต้องการเงินใช่ไหมต้องการความมั่นคงใช่ไหมเขาอาจจะอยากถามคุณก็ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นไปได้ว่าเขายังต้องการ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงแต่เขากลัวอะไรบางอย่างนะคะเขากลัวที่จะต้องพูดอะไรออกมา เขาบอกว่าบางครั้งเราอาจจะจำเป็นต้องมองคนอื่นบ้างก็ได้ค่ะใต้สำรับ นะเขาบอกว่าชาวธาตุลมมีช้อยเยอะนะคะ ทีนี้เรามาดูบ้างว่าแล้วชาวธาตุลมอยากจะบอกอะไรเขาค่ะ สถานะไม่ชัดเจนธาตุลมล่ะ อยากบอกอะไรเขา ธาตุลมอยากจะบอกเขาว่า ชาวธาตุลมก็ถามเขากลับแล้วเธอจะเลือกฉันไหมล่ะเอาคนละหมัด อ่ะชาวธาตุลมบอกว่าฉันอยากจะเป็นฮีโร่ของเธอนะ ชาวธาตุลมอยากจะเริ่มต้นอะไรที่มันใหม่ๆอ่ะเริ่มต้นใหม่ที่มันใหม่ๆเลยลบล้างสิ่งเดิมๆมันถึงบอกไงว่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีในอดีตบางอย่างชาวธาตุลมรู้สึกว่า จะพยายามลืมมันหรืออะไรอย่างเงี้ยพยายามจะเยียวยาอะไรอย่างเงี้ย เพราะอะไรเพราะชาวธาตุลมไม่อยากสูญเสียเขาไปยังไงล่ะนั่นไง ชาวธาตุลมบอกว่าฉันรู้สึกเหมือนเคยเจอที่ไหน เหมือนเคยรู้จักเขามาก่อนเป็นความผูกพันก็ได้นะ ชาวธาตุลมถามเขาว่าเคยแคร์ฉันบ้างหรือเปล่าจ๊ะ ชาวธาตุลมบอกว่าเขาอะเป็นคนพิเศษจริงๆ และชาวธาตุลมก็ขอโทษเขาด้วยนะ ชาวธาตุลมบอกว่าฉันคิดว่าเราควรต้องช้าลงอีกนิดเขาก็บอกว่า เราควรที่จะมองคนอื่นๆบ้างแสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ย ออมถึงบอกไงว่า มันเป็นความสัมพันธ์ในเชิง choice option จริงๆ มันเลยทำให้ชาวธาตุลมก็รู้สึกอยากจะหน่วงไว้เขาเองก็บอกว่าดูคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ choice option นะ แต่ชาวธาตุลมก็บอกว่าอยากสร้างครอบครัวกับเขาค่ะก็คือออกแนวกับพลังงานตรงนี้ก็ดูอยากจริงจังเหมือนกันyes ใช่ใช่ชาวธาตุลม รู้สึกอยากจริงจังกับเขาซึ่งเช่นเดียวกับเขาแต่เขากลัวอะไรกลัวว่าจะไม่มั่นคงพอก็ได้เพราะว่าเขาบอกว่าชาวธาตุลมแบบวัตถุนิยมหรือบ้าวัตถุอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ถามว่าคุณต้องการอะไรแล้วมันมีหนึ่งเหรียญตามมาเอามองว่าเขาเข้าใจว่าชาวธาตุลมเป็นคนที่แบบชอบเงินชอบความมั่นคงอะไรเงี้ยแล้วเขาอาจจะกลัวนะคะในการที่จะแบบดูแลคุณว่าเขาจะมีไม่มากพอก็ได้นะเป็นไปได้เหมือนกันนะ นะคะเอ้าก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของชาวธาตุลมนะคะก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กันใต้คลิปนี้นะคะจะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่สามารถโอนมาโดยตรงได้เลยนะคะจะแปะสลิปหรือไม่แปะแล้วแต่เลยนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนกันวันนี้ลาชาวธาตุลมไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ